นี่คือสิบบาท เดี๋ยวตักให้ดู คือแบบเข้าไม่ถึงจริงๆคุณผู้ชม ร้านเขาแบบใหญ่มากเลยนะคะ น่ากินมากค่ะ โอ้โห ยาวไปถึงนู่นอ่ะ เนี่ย โอ้โห ดูดิ นี่ไง เขาจะเป็นแบบก้นหอยแบบเนี้ย ขอกินแบบนี้นะ อือหือ อืม นุ่ม อือหือ มือ ละมุน ไม่แปลกที่ลูกค้าแบบเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชม นะ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ ก็วันนี้ตักอยู่ที่คลองถมปากช่องนะคุณผู้ชม ซึ่งมาเจอร้านนี้เลย สะดุดตามากคุณผู้ชมคือร้านเนี้ย เธอแพนไปดู ชื่อร้านว่าแป้งเบเกอรี่นะคุณผู้ชม ทางร้านน่ะ ราคาเดียวนะจ๊ะสิบบาท ถูกมาก เฮ้ย แล้วคือแบบว่าเดินผ่านร้านคือแบบโอ้โห คนลุมแบบนึกว่าแจกมาแจกของฟรีอะคุณผู้ชม เออ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ ก็ขนมเขามีหลากหลายเลย เป็นแบบเบเกอรี่แบบเนี่ย เป็นขนมปังหลายๆหน้าหลายๆอย่างนะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวจะตักจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ก็รับรองอร่อยถูกแน่นอนร้านนี้ ไปดูกันค่ะ
เสร็จแล้วซื้อขนมลูกหนู
อื้อหือ ขายดีจริงๆคุณผู้ชม นี่คือสิบบาท เดี๋ยวตักให้ดู คือแบบเข้าไม่ถึงจริงๆคุณผู้ชม ร้านเขาแบบใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย ก็ โอ้โห เป็นร้อยอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมขนม เนี่ยค่ะ มีปังพิซซ่าไส้กรอก โดนัทเคลือบอัลมอนด์คาราเมลไส้สับปะรด โอ้โห คือแบบหลากหลายจนแบบพูดไม่ถูกเลยนะคะ
แฮมแยกแยกนอกนั้นใส่รวม
ครับใส่สองอันกับแฮมไม่มีแฮมนะพี่
โอ้คุณผู้ชม
ไอ้
สิบนะคะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ คือสิบบาททุกอย่างเลย เนี่ยค่ะ ก็สามารถมาหยิบถาดนะ แล้วก็ไปหยิบกันได้เลยนะคะ โอ้ คือร้านยาวแบบสุดสายตาเลยคุณผู้ชมดูดิ หุย อันนี้คือน่ากินมากเลย คุณผู้ชมดูไส้ดิ
แปดสิบบาท
ไส้สับปะรดหมูหยอง
ใส่ถุงรวมเลยไหม
ผลไม้รวม ปังเนยสดนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตักพาไปดูฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นก็แบบหยิบกันแบบ อื้อหือ นึกว่าของแจกคุณผู้ชมดูดิ อ่ะ ไส้มะพร้าวไส้มะพร้าวนะคุณผู้ชม เนอะ อันนี้อะไรไม่รู้ค่ะคุณผู้ชมนี่มาอีกแล้ว มาใหม่ๆเลย เป็นแบบเนยสดนะคุณผู้ชม ปังเนยสด ดูดิ ชิ้นใหญ่มาก สิบบาทนะ น่ากินมากค่ะ โอ้โฮ คือขวัญใจแบบว่าโรงงานเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ คือเขาจะมีแบบทาร์ตไข่ก็มีนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นแบบพวกทาร์ตไข่แบบ เป็นเค้กก็มีนะคะ ในราคา สิบ บาท เค้กนมสดอะไรอย่างเงี้ย สิบ บาทหมดเลย มีโรลแยมโรลอะไรอย่างเงี้ย แบบเค้กส้ม สิบ หมดเลยนะคะ แม่หวัดดีนะคะแม่ หวัดดีค่ะ ขายดีมากๆเลยนะคะ หยิบทำไม่ทันกันเลย โอ้โฮ นี่น่ากินมาก คนนึงคือแบบหยิบไปแบบ สิบ ชิ้น ยี่สิบ ชิ้นกันเลยนะคุณผู้ชม เนี่ย เนี่ย คนนึงก็ ห้าสิบ หกสิบ ขายดีมาก คุณผู้ชมดูเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูตรง ตรงเบเกอรี่นะคะ นี่ เป็นแบบโรลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เลือกได้เลยค่ะลูกค้า คุกกี้เลดี้ อุ๊ย คุณผู้ชมเขามีคัพเค้กด้วยนะ น่ารักมากเลย สิบ บาท นี่ค่ะ บราวนี่ก็มีค่ะ เค้กนมสด ทอฟฟี่เค้ก โอ้โห อันนี้ลูกค้าหยิบแบบ ลูกค้ามาทานประจำไหมคะ มาประจำไหมพี่ เคยกินยังร้านนี้ มาประจำเลย อืม ดูคุณผู้ชมดูร้านยาวไปถึงนู่นอ่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ดูดิ ขายดีมาก คือแบบ สุดๆไปเลย แม่ออกตลาดแค่ที่นี่ที่เดียวเนาะแม่เนาะ อืม อ๋อแม่ไปเซฟวันด้วยเหรอ เซฟวันโคราชนะจ๊ะ อืม จ้ะ ก็แสดงว่ามีสาขาอยู่เซฟวันโคราชก็คือทุกวันเหรอคะที่นั่น อืม ค่ะ วัน โอ้หยิบกันแบบเกือบสิบชิ้นเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ
พี่คะข้าวโพดกับช็อกโกแลตเอาไปชุดเดียวกันที่เหลือเอาชุดเดียวกัน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเลือกบ้างดีกว่า พี่มัน มันเก็บ มันเก็บได้กี่วันนะคะพี่
ประมาณสามวัน
สามวันนะคะ ก็คือโดยไม่ต้อง ต้องแช่ใช่ไหมคะ
อ่ามีแค่บางหน้าที่ต้องแช่
อ๋อ มีเป็นบางหน้าที่ต้องแช่
มะพร้าวที่ต้องแช่
ค่ะ ค่ะไปหยิบ ก็ ค่ะ เลือกใส่ถาดคุณผู้ชม นะคะ ถาดมา เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
พี่อันนี้ด้วยใช่ไหม เก้าสิบ
เอาพี่กินได้เลย
โอ้
ของพี่นี่ยี่สิบบาท
แยมเต็มเลย
ใช่ไหม
แยมเต็มถาดเลย <chuckles> ไปก็หยิบกันนะคุณผู้ชม ราคาสิบบาท โอ้ โหอันนี้ โอ้ สิบบาท โอ้
เราเนยนมน้ำตาลนะใช่
นี่นี่เหรอเนยสด โอ้ย เดี๋ยวให้ดูอะไรคือนุ่มมากเลยดูดิ เนี่ย นุ่มมากสิบบาทตัวเบลเลอร์เลย ไม่รู้จะเลือกอะไรเลย อันนี้ก็ฝอยทอง อันนี้อะไรไม่รู้อันนี้อะไรไม่รู้อ๋อจะเป็น
หมูหยอง
หมูหยองกับ ลูกเกด สิบบาทนะ ปังหน้านมสด เนี่ยปังหน้านมสด ผู้ชมนี่ เราซื้อไปแล้วเก็บไว้ได้นะห้าอันก็แค่ห้าสิบเองนะคุณผู้ชม
สังขยานั่นแบบ
ไหนอะ
เนี่ย
นี่หรอ สังขยาใบเตย อ่ะ นี่ มาคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วครับ ก็ โอ้ยแน่นคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปยืนกินข้างร้านกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรารอคิดตังค์แป๊บนึง คนเยอะมากเลยค่ะ
ที่เราเลือกไปห้าชิ้นห้าสิบบาท
ใช่ห้าชิ้นห้าสิบบาทเองเธอถูกมาก เหมือนแบบเป็นร้านแบบ ประจำที่นี่ไงคือแบบว่าใครที่แบบว่าทำงงทำงานเงี้ยเขาส่วนมากเขาซื้อไปกินแบบพวกออฟฟิศอย่างเงี้ยไงแล้วมันไม่เสียอยู่ตั้งสามวัน อืม เดี๋ยวเราไป
ห้าสิบบาท
ยืนกินข้างร้านกัน วันนี้บรรยากาศแบบฝนนะคุณผู้ชม
นี่แถมให้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณค่ะไปได้แล้วคุณผู้ชมแป้งเบเกอรี่นะเดี๋ยวเราไปยืนกินด้านร้านข้างร้านกัน ห้าชิ้นห้าสิบบาทโอ้ยถูกถูกไม่ไหว ร้านยาวแบบ เธอว่ากี่เมตรนะ
โอ้สิบเมตรเนอะ
สิบเกินเปล่าน่าจะเกิน
สิบเมตรนะครับสิบเมตรร้านยาวสิบเมตรครับ
สุดๆอื้อหือ นี่ไง ตัวนี้แหละที่จะชิมให้ดูคุณผู้ชม
เพราะว่าแป้งทางร้านนี่นุ่มมากนะครับ
อืมคือแบบว่าหยิบหยิบมาแกคือแบบแป้งนุ่มมากเลยนะในราคาสิบบาทอ่ะก็ว้าวแล้วอ่ะ
ใช่
คือรับเป็นราคาที่แบบว่าจับต้องได้แล้วก็ราคาที่แบบไม่แพงไงเธอ
แล้วชิ้นใหญ่มากนะครับ
อืมชิ้นใหญ่ อุ้ยคือจับแบบรู้เลยแบบน้องนุ่มมาก
ครับครับ
อ๋อไม่อ๋อไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวใช้มือ <chuckles> นี่ นี่ ดุดุยเลย แบบนี้เลย นี่ไง ไส้เขา โหสิบบาท แต่อยากกินอันนี้ มาชิมเลยคุณผู้ชม นี่ไงเขาจะเป็นแบบก้นหอยแบบเนี้ย ขอกินแบบนี้นะ อือหือ อืมนุ่ม เกลือข้างในครีมเขาจะเป็นแบบเหมือนสังขยาเลยนี่ไงเขียวๆอืม สิบบาท ราคาที่ถูกแบบว้าวมาก แล้วก็รสชาติแบบเนี้ย อร่อย แล้วก็แป้งแบบนุ่มมาก อือหือ มือ ละมุน ไม่แปลกที่ลูกค้าแบบเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชม อืม สิบบาทก็กินครีมฮอนได้แล้วจ้า ครีมฮอนแพงนะเธอ
ใช่
<chuckles> เราไปซื้อข้างนอกอะ
อันนี้น่าเขาน่าจะเป็นสูตรของทางร้านเขาเองนะครับ
อืม
เพราะว่ามีร้านประจำอยู่มีหน้าร้านนะครับ
กรอบอร่อย อืม อืม อร่อย แป้งนุ่มมาก ดีคุณผู้ชม ทุกคน ซื้อเยอะมากเลยอะ พูดง่ายๆว่าแบบขายดีแบบ ขายดีตั้งแต่บ่ายอะ <chuckles> ก็ เดี๋ยวเราฝากร้านวันนี้หน่อยนะราคาสิบบาทเอง ก็ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เอาละเธอ คุณแป้งเบเกอรี่นะคะ สิบบาททุกอย่าง อร่อยมากค่ะ confirm แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ